ตอนที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบสาม สองต่อสอง เวลานี้พวกเขาสองคนนึกไม่ถึงว่าเฟิ่งจิวกำลังขุดหลุมพรางสำหรับพวกเขาอยู่ เพราะพวกเขาไม่คิดจริงๆว่าวรยุทธ์ของเซียนหยวนม่อเจอกับเฟิ่งจิวจะแข็งแกร่งกว่าพวกเขา แม้เป็นผู้ฝึกตนระดับเซียนสวรรค์เหมือนกันแต่สองคนนั้นไม่มีทางสู้พวกเขาได้แน่นอน หวานเยี่ยนเช่นหวาเห็นดังนั้นนางหันไปมองเฟิ่งจิวแวบหนึ่งเห็นเฟิ่งจิวยิ้มให้นางก็จึงวางใจจากที่นางรู้จักเฟิ่งจิวเฟิ่งจิวจะไม่มีทางทำเรื่องที่ตนเองไม่มั่นใจในเมื่อเป็นเช่นนี้อย่างนั้นก็ดูสถานการณ์ไปก่อนก็แล้วกันเซียนหยวนม่อเจอไม่มีคำถามต่อคำพูดของเฟิ่งจิวสายตาของเขาจับจ้องไปที่พวกเขาสองคนเห็นพวกเขาลังเลจึงถามว่าทำไมเล่าพวกท่านไม่กล้าหรือเลวไหลพวกข้าจะไม่กล้าได้อย่างไรผู้โสมู่ซินแค่นเสียงขึ้นจมูกจ้องเซียนหยวนม่อเจอด้วยสายตาเกลียวกราดเอ่ยว่าต่อหน้าคนมากมายขนาดนี้ต่อหน้าฟ้าดินเป็นพยานวันนี้หากข้ามู่ซินพ่ายแพ้จะคารวะผู้ชนะเป็นอาจารย์หากข้าผิดคำพูดขอให้ฟ้าดินลงโทษ ซื่อเสียเองก็พูดตามข้าซื่อเสียเองก็เช่นกันหากว่าพ่ายแพ้จะคารวะผู้ชนะเป็นอาจารย์หากผิดคำพูดขอให้ฟ้าดินลงโทษเซียนหยวนม่อเจอกับเฟิ่งจิวมองหน้ากันยิ้มๆทั้งสองเอ่ยขึ้นพร้อมกันว่าข้าเซียนหยวนม่อเจอเฟิ่งจิวหากพ่ายแพ้ในการประลองครั้งนี้จะคารวะผู้ชนะเป็นอาจารย์หากผิดคำพูดขอให้ฟ้าดินลงโทษดีซื่อเสียกับมู่ซินตะโกนขึ้นพร้อมกันก่อนเอ่ยว่าจำคำพูดของพวกเจ้าไว้ให้ดีก็แล้วกันแน่นอนทั้งสองรับคำทว่าเซียนทั้งสี่ท่านและเหล่าผู้อาวุโสที่อยู่รอบๆกลับตะลึงตาค้างผ่านไปนานแล้วยังตั้งสติไม่ได้อยู่ดีๆก็สาบานต่อหน้าฟ้าดินเสียอย่างนั้นเข้าใจอะไรผิดไปหรือเปล่าบรรดาศิษย์จากสี่สำนักที่อยู่ข้างล่างจะไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมจู่ๆสถานการณ์ก็เปลี่ยนไปอย่างนี้แต่พวกเขากลับรู้ดีสุดท้ายผู้อาวุโสจากสำนักจะต้องเป็นฝ่ายชนะอย่างแน่นอนโดยเหตุนี้ทุกคนจึงเริ่มตื่นเต้นขึ้นมาพอคำสาบานต่อหน้าฟ้าดินพวกเขาโห่ร้องให้รีบเริ่มการประลองเห็นผู้คนเบื้องล่างตื่นเต้นฮือฮาเฟิ่งจิวในตาวริกก่อนหันไปเอ่ยกับ หวานเยี่ยนเช่นหวาว่าพี่สาวข้ามีเรื่องจะคุยกับท่านหวานเยี่ยนเช่นหวาเดินมากับเธอที่ด้านหนึ่งก่อนถามว่ามีอะไรหรือพี่สาวโอกาสดีขนาดนี้เรามาพนันกันเถอะเฟิ่งจิวมองนางด้วยดวงตาเป็นประกายแฝงแววตื่นเต้นข้าเห็นศิษย์พวกนี้ล้วนมีเงินบนกายน่าจะมีสมบัติล้ำค่ามากมายไม่ว่าจะเป็นพวกศิลาดาราหรืออะไรทำนองนั้นล้วนเอามาวางเดิมพันได้ได้ยินอย่างนั้นหวานเยี่ยนเช่นหวาตะลึงก่อนยิ้มบอกว่าได้เจ้าระวังตัวหน่อยเรื่องหลังจากนี้มอบให้เป็นหน้าที่ข้าก็แล้วกันนางเอ่ยก่อนตบหลังมือเธอเบาๆแล้วเดินไปที่ด้านหนึ่งเฟิงจิวเดินมาหยุดยืนข้างกายเซียนหยวนโม่เจ๋อมองซื่อเสียกับมู่ซินถามว่าพวกท่านอยากสู้อย่างไรหนึ่งต่อหนึ่งสองต่อสองเฟิงจิวจะช่างใจกล้าไม่เบาไม่นึกว่าจะให้สิทธิ์ในการเลือกเป็นพวกข้าผู้โสซื่อเสียหันไปมองเฟิงจิวกับเซียนหยวนโม่เจ๋อแวบหนึ่งจากนั้นหันไปมองมู่ซินที่อยู่ข้างๆถามว่าจะว่าอย่างไรได้ทั้งนั้นสองต่อสองก็ได้ถึงตอนนั้นพวกเราเลือกกันคนละคนให้พวกเขาคารวะพวกเราเป็นอาจารย์ก็พอมู่ซินว่าเห็นได้ชัดถึงความมั่นใจในชัยชนะไม่ว่าเซียนหยวนมู่เจอหรือเฟิงจิวพวกเขาล้วนต้องยอมรับว่าสองคนนี้โดดเด่นมากเฟิงจิวยิ้มยิ้มก็ดีนะอย่างนั้นก็สองต่อสองก็แล้วกันจะได้จบเร็วๆเมื่อเธอพูดจบเวทีสูงก็ลอยขึ้นมา ตอนที่ สองพันแปดร้ ยเก้าสิบสี่ เป็นไปได้อย่างไร ผู้ฝึกตนสองคนนั้นที่ถอยไปยืนข้างเวทีในตอนแรก กระโดดลงจากเวทีไปยืนอยู่ด้านหนึ่ง เหล่าผู้อาวุโสพวกนั้น เห็นอย่างนั้นในดวงตาปรากฏแววตื่นเต้นทางนั้น หวานเยี่ยนเช่นหวาก็เอ่ยขึ้น ข้าจะเปิดการเดิมพัน พนันว่าพวกเขาสองฝ่ายใครจะเป็นผู้ชนะ ใครสนใจมาร่วมเดิมพันได้ เหล่าผู้อาวุโสที่นั่งอยู่บนเวทีสูงเห็นต่างก็อดส่ายหน้าไม่ได้ หวานเยี่ยนเช่นหวาผู้นี้ช่าง ช่างอะไรหรือศิษย์ของข้าไม่เคยทำให้ข้าเป็นห่วง ก็แค่การเดิมพันเล็กๆครั้งหนึ่งทำไมเล่า พวกท่านมีความเห็น ผู้อาวุโสเสียอี้ชำเลืองมองคนที่พูดขึ้น ท่าทางเหมือนอีกฝ่ายยังพูดต่อไป นางก็จะสู้กับเขาให้รู้ดำรู้แดงไปเลย ผู้อาวุโสคนนั้นเห็นท่าทางของนางจึงไม่พูดอะไรอีก ใครบ้างไม่รู้ว่าผู้อาวุโสเสียอี้คนนี้ไม่ควรมีเรื่องด้วยและแค้นฝังหุ่นมาก หากถูกนางไม้หัวใครจะกล้ารับประกันได้บ้างว่าจะเกิดอะไรขึ้นเฟิงจิวเห็นหวานเยี่ยนเช่นหวาเปิดพื้นที่ว่างข้างล่าง จากนั้นก็เขียนชื่อของผู้ประลองทั้งสองฝ่ายให้คนมาลงเดิมพัน เห็นจุดที่เขียนชื่อของผู้อาวุโสสองคนนั้นมีสมบัติกองเท่าภูเขาย่อมๆ เธออดหลีตามไม่ได้ก่อนจะหันไปพูดกับเซียนหยวนมั่วเจอว่า คนที่นี่ร่ำรวยกันจริงๆ เซียนหยวนมั่วเจอหันมองแวบหนึ่งก่อนเอ่ยว่าวันนี้พวกเราหาเงินได้เยอะแล้ว อืม ข้าก็คิดเหมือนกัน เธอยิ้มพยักหน้า ไม่เพียงได้คนที่พวกเขาจะเรียกว่าลูกศิษย์เพิ่มมาสองคน ยังจะได้เงินเดิมพันกองใหญ่มาด้วย แล้วยังสร้างชื่อเสียงให้กับตนเองได้ด้วย อืม การต่อสู้ครั้งนี้ช่างคุ้มจริงๆ ระวังตัวด้วย เซียนหยวนมู่เจอกำชับ อืม ข้ารู้ เฟิงจิวรับคำก่อนจะเว้นระยะห่างจากเขา แล้วหันไปมองผู้โสสองคนนั้นว่าเริ่มได้แล้วกระมัง ผู้โสสองคนนั้นหันไปมองเซียนในสำนัก เซียนผู้นั้นจึงเอ่ยว่า หยุดเมื่อถึงจุดที่ควรหยุด อย่าให้ถึงแก่ชีวิตเริ่มเถอะ พูดจบ ไม่ว่าจะเป็นเหล่าผู้โสหรือบรรดาศิษย์ทั้งหลายที่อยู่ข้างล่างเวที ต่างเงียบงัน แต่ละคนกั้นหายใจมองสี่คนบนเวที นี่เป็นการประลองสองต่อสองนำซ้ำ สองคนในนั้นยังเป็นผู้โสที่วรยุทธ์แข็งแกร่งที่สุดในสำนักแล้ว แม้จะรู้ผลอยู่แล้ว แต่เวลานี้ยังอดตื่นเต้นและตั้งตารอไม่ได้ สองผู้โสออกหน้าเอง จะเป็นการประลองที่ดูเดือดขนาดไหนกันนะ ชั่วพริบตาหนึ่งทุกคนรู้สึกได้ถึงความแตกต่าง เห็นเพียงรอบกายของทั้งสี่คนบนเวทีมีแรงกดดันอันแข็งแกร่งกระจายออกมา แรงกดดันคุมนี้กระจายไปในอากาศ และจับตัวกันอยู่บนเวที แม้แต่ผู้คนเบื้องล่างเวลานี้ก็สัมผัสได้ว่าแรงกดดันที่อยู่รอบตัวเซียนหยวนเมื่อเจอกับเฟิ่งจิวไม่เหมือนเดิมแล้ว พวกเจ้าดูนั่นกลิ่นอายรอบตัวสองคนนั้นทำไม ทำไมถึงเปลี่ยนไปแล้ว นั่นสิ เหมือนจะ เหมือนจะแข็งแกร่งขึ้นแล้ว เหมือนจะแข็งแกร่งมาก นำซ้ำยังไม่ได้ด้อยกว่าผู้โสทั้งสองด้วย บรรดาศิษย์ที่อยู่ด้านล่างเวทีต่างวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างตื่นตะลึงและตื่นเต้น คล้ายคาดไม่ถึงขณะเดียวกันบนเวที ผู้โสพวกนั้นรวมถึงเซียนสี่ท่านนั้น เห็นแรงกดดันและกลิ่นอายที่กระจายออกมารอบตัวเฟิ่งจิวกับเซียนหยวนโม่เจอ ต่างก็ตกตะลึงพวกเขาลุกพรวด อุทานอย่างลืมตัว นี่เป็นไปได้อย่างไรกัน